อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาภาษาไทยให้นักเรียนนำแบบฝึกวิชาภาษาไทยขึ้นมาค่ะ เอาขึ้นมาหรือยังคะ อ่ะ เปิดมาที่หน้า ห้าสิบแปด นะคะ เปิดมาหน้าที่ ห้าสิบแปด นะคะ คุณครูให้หน้าเดียวเลยวันนี้ ใจดีมาก ให้หน้าเดียว ให้ทำหน้าเดียวเลยนะคะ มา มาดูกัน เขาบอกว่าในข้อที่ห้าใหญ่หน้าที่ห้าสิบแปดเนี่ย เขาบอกว่าให้นักเรียนแต่งประโยค นักเรียนรู้จักประโยคไหมคะ ประโยคประกอบไปด้วยประธานกริยากรรมใช่ไหม จากคำกริยาที่กำหนดให้ แล้วก็คำวิเศษที่กำหนดให้นะคะ เนี่ย มีทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ คำที่หนึ่งคือคำว่ายิ้ม คำที่สองคือคำว่าจิก ยิ้มนักเรียนนึกถึงอะไรคะ การยิ้มใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนแต่งประโยคนักเรียนจะแต่งว่าไง ฉันยิ้มให้คุณแม่ก่อนออกจากบ้านได้ไหมคะ ได้นะคะ ได้เลยนะคะ แบบนี้ได้ เอามาดูข้อสอง จิก นักเรียนนึกถึงอะไรคะ จิก นึกถึงไก่ที่บ้านเนาะ กำลังจิกอะไรคะ กำลังจิก กำลังจิกอะไรคะ เมล็ดข้าวใช่ไหมคะ เออ นักเรียนก็เขียนไปเลย ไก่ที่บ้านของฉันชอบจิกอะไรคะ อ่า เขียนไปนะคะ ข้อที่สาม ไหล อะไรคะ นักเรียนนึกถึงอะไรไหลได้คะ เออ น้ำ ใช่ไหมคะ น้ำไหลได้นะคะ นักเรียนจะแต่งประโยคว่าไง แต่งประโยคว่าไงคะ อ่า คิดเองแล้วนะคะ ข้อที่สี่ หนัก ข้อที่ห้า เป็น ข้อที่หก คล้าย ข้อที่เจ็ด ใกล้ ข้อที่แปด สาย ข้อที่เก้า กลม ข้อที่สิบ แดง ข้อที่สิบเอ็ด สูง ข้อที่สิบสอง นั้น ให้มีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคแต่ละข้อ ข้อที่หนึ่งให้มีคำว่ายิ้ม ข้อที่สองให้มีคำว่าจิก ข้อที่สามให้มีคำว่าไหล ข้อที่สี่ให้มีคำว่าหนัก ตามนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคมีประธาน มีกริยา มีกรรม แล้วก็มีคำที่กำหนดให้อยู่ข้างในนั้นด้วยนะคะ คุณครูให้แค่หน้าเดียว วิชานี้หน้าเดียวนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนทำนะคะ แล้วให้นักเรียนเปิดวิชาคณิตศาสตร์เล่มนาฬิกา เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนหยุดสต็อปไว้เลยนะตรงนี้ หยุดค้างไว้นะคะ คุณครูจะส่งให้นักเรียนแค่คลิปเดียววิชาภาษาไทยกับคณิตศาสตร์อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ นักเรียนหยุดสต็อปกดปุ่มหยุดสต็อปไว้เลย แล้วพอนักเรียนแต่งประโยคเสร็จทั้ง สิบสอง ประโยค นักเรียนค่อยมาฟังคุณครูพูดต่อไป คุณครูจะสอนในวิชาคณิตนะคะ ต่อจากนี้นะ ซึ่งต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานหน้าที่ ห้าสิบ อ่า คณิตศาสตร์เมื่อวานหน้าที่ หกสิบห้า นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนในหน้าที่ หกสิบหก อ่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เป็นการคูณนะคะ ก่อนอื่นเลยถ้านักเรียนหาผลคูณไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องไปฝึกท่องสูตรคูณมาใหม่ ถ้านักเรียนฝึกท่องสูตรคูณไม่ได้ นักเรียนต้องไปท่องมาใหม่ ถ้างั้นนักเรียนก็จะขึ้นป ห้า ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนังสือเรียนตอนป ห้า เนี่ยยากกว่าป สี่ อีก ถ้าป สี่ นักเรียนยังทำไม่ได้นะคะ ขึ้นป ห้า ทำไม่ได้แน่นอน หมายหัวไว้เลยนะคะ อ่ะ มาดูพร้อมๆกันนะ มาดูพร้อมกัน อ่ะ มานะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าแบบฝึกที่ สามจุดหนึ่งสี่ เล่มนาฬิกาหน้าที่ หกสิบหก นะคะ ให้นักเรียนหาจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมเนี่ย ที่ทำให้ผลคูณใกล้เคียงกับผลคูณจำผลคูณจำนวน ผลคูณที่กำหนดให้มากที่สุดนะคะ อ่ะ มาดูก่อนนักเรียนรู้จักเครื่องหมายมาก เครื่องหมายน้อยไหม อันนี้เครื่องหมายมากนะ อันนี้คือเครื่องหมายน้อยนะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งสี่ จะมีเครื่องหมายมาก และเครื่องหมายน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องมันมีทั้งหมดแค่ สาม ข้อเอง อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ เปิดตามคุณครูนะคะ ทำภาษาไทยเสร็จแล้วมาทำคณิตต่อค่ะ การย้ายข้างนักเรียนต้องรู้ก่อนว่า ไอ้หกสิบสามเนี่ย คูณกับตัวไม่ทราบค่าอะไรเอ่ย แล้วผลรวมของเขานะคะ ผลรวมของเขาตรงเนี้ยได้มากกว่า นี่ไงเครื่องหมายมาก มากกว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง ดังนั้นนักเรียนจะต้อง จะต้องทำยังไงคะ จะต้องทำยังไงคะ หาตัวมาคูณ นักเรียนจะต้องหาตัวมาคูณค่ะ นักเรียนจะต้องหาตัวมาคูณนะคะ ก็คือแทนค่าตัวสี่เหลี่ยมนั่นเอง นักเรียนจะเอาเลขอะไรมาแทน ต้องไปแทนอยู่ใน กระดาษทดนะคะ ต้องเอามาแทนอยู่ในกระดาษทดนะคะ อ่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการย้ายข้างนะคะ การย้ายข้างเหมือนกับ เอ่อ หมายกับเหมือนกับย้ายข้างที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับ แต่อันนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า เราก็ต้องมาเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาก่อนที่จะตอบนะคะ มาดูกัน อ่ะ มาดูกัน หกสิบสาม คูณอยู่ฝั่งนี้เนาะ ถ้านักเรียนหาผลคูณนักเรียนก็จะได้ประมาณว่าถ้านักเรียนย้ายข้างนะ ก็จะเหลือแค่สี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง หารอยู่กับอะไรคะ เราย้าย หกสิบสาม จากคูณมาหารนะคะ หารอยู่กับ หกสิบสาม อ่ะ ตั้งกระดาษทดเลยค่ะ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง หารอยู่กับ หกสิบสาม หกสิบสาม เป็นเลขสองหลัก ตอนหารก็ต้องเป็นเลขสองหลักก่อน อ่ะ หกสิบสาม หารอะไรได้ ห้าสิบหก ไม่มี เศษศูนย์ เศษศูนย์ ขยับเป็นสามหลัก หกสิบสาม คูณกับอะไรแล้วได้ ห้าร้อยยี่สิบเก้า อ่ะ เราก็มาตั้งทดในกระดาษทด หกสิบสาม ลองคูณห้าดูซิ เท่ากับ ห้า สามสิบห้า ทดหนึ่ง หก ห้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็ยังไม่ถึงใช่ไหมคะ ลอง หกสิบสาม คูณแปด ดูซิ แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ทดสองนะคะ แปด ห้า สี่สิบแปด หก สี่สิบแปด สี่สิบแปด บวกตัวทดอีกสอง เป็น สี่ เก้า ห้าสิบ อ่ะ ใกล้เคียงใช่ไหมคะ อ่ะ เราคิดว่าแปดนี่แหละได้ละ ก็ใส่แปดลงไปแล้วก็ใส่ห้า ศูนย์ สี่ ตั้งลบกันนะคะ เก้าลบสี่เหลือห้านะคะ สองลบศูนย์เหลือสอง ชักสองลงมา หกสิบสาม คูณกับอะไรนะคะ คูณกับอะไรลองคูณสามสิ ถ้าคูณห้าเกินใช่ไหม ถ้าคูณสาม สาม สาม เป็นเก้า หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ก็ไม่ถึงอีก ลองคูณสี่สิ หกสิบสาม คูณสี่ สี่ สาม สิบสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบห้า อ้าว พอดีเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบสอง พอดีเลย สองร้อยห้าสิบสอง คูณกับ หกสิบสาม คูณกับสี่ ได้ สองร้อยห้าสิบสอง ตัวนี้ตั้งลบกันเหลือศูนย์นะคะ พอดีเลย แปดสิบสี่ แสดงว่าสี่เหลี่ยมคือ แปดสิบสี่ แต่ แต่เขา อ่า ทั้งนั้นสี่เหลี่ยมคือ แปดสิบสี่ ก็คือผลหารที่หารได้ใช่ไหม แต่เครื่องหมายตรงนี้ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ แต่เป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ ดังนั้น หกสิบสาม จะต้องคูณตัวเลขที่มากกว่า แปดสิบสี่ ขึ้นไป เพื่อที่จะให้ได้มากกว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง นั่นเอง นักเรียนคิดว่า นักเรียนคิดว่าช่องสี่เหลี่ยมจะต้องแทนด้วยอะไรคะ ต้องเป็นตัวเลขที่มากกว่า แปดสิบสี่ นะ ถ้าน้อยกว่า แปดสิบสี่ ไม่ได้นะคะ เพราะว่า หกสิบสาม คูณกับ แปดสิบสี่ จะได้เท่ากับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง แต่เครื่องหมายที่เขาให้มาคือเครื่องหมายมากกว่า ดังนั้น หกสิบสาม จะต้องคูณกับอะไรก็แล้วแต่ที่มากกว่า แปดสิบสี่ แปดสิบห้า ได้ไหม ได้ เออ บางคน อ่ะ ดังนั้น หกสิบสาม คูณอยู่กับอะไรคะ แปดสิบห้า เป็นต้นไปได้นะ จะมีผลลัพธ์คือมากกว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง ตอบ อะไรคะ เราตอบ แปดสิบห้า ใช่ไหม เออ ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง อ่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ข้อที่สอง เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สี่เหลี่ยมก็คือเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม โดยเรานำ สี่สิบเก้า มาฝั่งนี้มาทำเครื่องหมายหารนะคะ อ่า แบ่งครึ่งกระดาษทดไว้เลยนะคะ ตั้งหารค่ะ สอง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม หารอยู่กับ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เป็นเลขสองหลัก หารครั้งแรกก็ต้องหารสองหลัก ในเมื่อ สี่สิบเก้า มากกว่า ยี่สิบเจ็ด หารไม่ได้ก็ใส่ศูนย์ให้เขา แล้วก็ขยับไปอีกหนึ่งแต้ม หนึ่งหลักเป็นสามหลักนะคะ เป็นสามหลัก สี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ ตอนนี้มาคูณละ สี่สิบเก้า คูณกับอะไรได้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สี่สิบเก้า คูณห้าสิ เก้าห้า สี่สิบห้า ทดสี่นะคะ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เออ ใกล้เคียงเนาะ สี่สิบเก้า คูณหก เก้า เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ ทดห้านะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่ะ ไม่ได้ละ แสดงว่าได้ห้าใช่ไหมคะ ก็ใส่ห้าลงไปนะคะ ใส่ห้าลงไปได้ สี่สิบเก้า คูณกับห้า ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า ลบกันค่ะ เก้าลบห้าเหลือสี่ เจ็ดลบสี่เหลือสาม ชักอะไรลงมาคะ ชักสามลงมา ตอนนี้เรามาคูณ สี่สิบเก้า คูณกับอะไรได้ สามร้อยสี่สิบสาม อ่ะ สี่สิบเก้า คูณเจ็ดสิ เจ็ด เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก เก้า สี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม หกสิบสาม ใช่ไหมคะ ใส่หก ใส่สามทดหกนะคะ เจ็ดคูณสี่ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ทดหกใช่ไหม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ พอดีเลยใช่ไหมคะ ดังนั้น สี่สิบเก้า คูณกับ เจ็ด ได้ สามร้อยสี่สิบสาม ลบกันเหลือ ศูนย์ ดังนั้นสี่เหลี่ยมที่เราหาอยู่เมื่อกี้ก็คืออะไรคะ ห้าสิบเจ็ด นั่นเอง แต่ไม่ใช่ว่าตอบ ห้าสิบเจ็ด นะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยคูณกับ สี่สิบเก้า แล้วได้น้อยกว่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นี่คือเครื่องหมายน้อยใช่ไหมคะ ดังนั้น ดังนั้น สี่เหลี่ยม คูณ สี่สิบเก้า น้อยกว่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม จะได้ จะได้อะไรคะ ต้องได้ ต้องได้ตัวเลขที่น้อยกว่า ห้าสิบเจ็ด นักเรียนเอาเท่าไหร่ดีคะ ห้าสิบหก ได้ไหม ลดลงมาสักหนึ่งเนาะ ก็จะเป็น ห้าสิบหก คูณ สี่สิบเก้า น้อยกว่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ตอบ สี่เหลี่ยมคือ ห้าสิบหก นี่คำตอบของมันจะขึ้นอยู่กับเครื่องหมายมากกับเครื่องหมายน้อย ถ้ามันบอกว่าให้เป็นเครื่องหมายน้อย เราก็ต้องลดลงมาสักหนึ่ง สอง สามตัวใช่ไหมคะ ถ้ามันบอกว่าเป็นเครื่องหมายมาก อย่างข้อนี้มันบอกเป็นเครื่องหมายมากใช่ไหม นี่เครื่องหมายมากใช่ไหมคะ เราก็ต้องเพิ่มจาก แปดสิบสี่ เนี่ย บวกเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งใช่ไหมคะ เป็น แปดสิบห้า ถ้าอย่างเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายน้อย เพราะว่าตัวสี่เหลี่ยมนะอยู่ฝั่งเครื่องหมายน้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ต้องน้อยกว่า ห้าสิบเจ็ด ก็คือลบออกไปหนึ่ง ก็คือเป็น ห้าสิบหก นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาข้อสาม คุณครูลองให้นักเรียนทำเองนะคะ คุณครูคะ หนูจะทำยังไง อันดับแรกหนูเขียนสี่เหลี่ยมไว้รอเลยลูก เขียนสี่เหลี่ยมไว้รอแล้วหนูก็เท่ากับรอเลยเป็น สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ตั้งหารอยู่กับ แปดสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ถ้าหนูย้ายข้างมาฝั่งนี้คูณอยู่ก็ย้ายมาหารใช่ไหมคะ หนูก็ตั้งหารฝั่งนี้ให้เรียบร้อยเลย ตั้งหารฝั่งนี้ให้เรียบร้อยนะคะ หารด้วย แปดสิบเจ็ด นะ หนูตั้งหารให้เรียบร้อย พอหนูตั้งหารเรียบร้อยปุ๊บ คำตอบที่หนูได้ก็คือสี่เหลี่ยม เท่ากับเท่าไหร่หนูก็ใส่ลงมา แต่ในนี้เขาบอกว่าให้มากกว่าใช่ไหมคะ มากกว่าหนูก็เขียนดังนั้น หนูเขาบอกว่ามากกว่าใช่ไหม แต่ผลลัพธ์ที่หนูได้คือมันเป็นเท่ากับกัน หนูก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งใช่ไหมคะ จากผลลัพธ์ที่หนูได้ตรงเนี้ย หนูต้องบวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง มันก็จะได้แทนเป็นช่องสี่เหลี่ยมลงไปเลยนะคะ อ่ะ คุณครูให้นักเรียนทำแค่ข้อนี้ข้อเดียว ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนกลับไปดูข้อหนึ่งและข้อสองที่คุณครูสอนเมื่อกี้นะคะ อ่ะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็จบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณค่ะ ไม่เข้าใจเลื่อนกลับไปดูนะ